เอยโอ๊ตพี่เห็นข่าวตอนเนี่ยมันมี
ครับ
บริษัทที่ซื้อหุ้นคืนอยู่หลายบริษัทเลยนะทหารไทย
อืม ครับ
ที ยู อะไรพวกเนี้ยเอ๊ะในแอปพลิเคชันเราเนี่ยมันสามารถที่จะสแกนได้ไหมเนี่ย
อืม อ่ะแน่นอนครับเอ่อแอปพลิเคชันของเราเนี่ยมีฟีเจอร์ฟังก์ชันในการสแกนเนี่ยโอ้โห criteria เยอะแยะมากมาย
ครับ
นะครับ แต่วิธีการจะเป็นยังไงเนี่ย เดี๋ยวไปติดตามกันในรายการของเรา อี พี นี้ครับ
ครับผม
ใช้เครื่องมือการใช้แพลตฟอร์มทางด้านออนไลน์นะครับนั่นก็คือกรุงศรี
ครับ
Stock Expert นั่นเองสวัสดีครับ ผมโอ๊ตธนทรครับ
สวัสดีครับผมชัยยศ จุวังกูลครับ
กลับมาพบกับรายการ KSS to the Moon by Krungsri The Coach กันเป็นประจำทุกวันพฤหัสเวลาประมาณ สองทุ่มครึ่งเช่นนี้อยู่กับผมแล้วก็อาจารย์กัตเช่นเดิมนะครับ
ครับผม
อ่ะครับพี่กัตก็ผ่านไปหนึ่งสัปดาห์
ครับผม
เออ ก็ต้องบอกว่ามีเรื่อง เอ่อ ใช้คำว่าอะไร เชื่อเรื่องตื่นเต้นเข้ามาในเรื่องของแวดวงการลงทุน โดยเฉพาะพวก
ครับ
Tech Stock ต่างๆ
ใช่เลย
โอ้โห อันนี้เป็นที่พูดถึงกันในวงกว้างมากๆ
นะครับ
แล้วก็ทำให้
ใช่
Impact ทั้งตลาดอเมริกา เอ่อ ตลาดในเอเชียเองก็ตามที่
ก็เรียกว่าทั่วโลก
ทั่วโลกเลย
เกี่ยวกับกลุ่มเทค
เกี่ยวกับกลุ่ม Tech นะครับ เพราะมันมี เอ่อ เทคโนโลยี เอไอ
อ่าเอ ไอ ตัวใหม่
เออ ปกติเราจะได้ยินแต่ทางฝั่งอเมริกาเนาะที่เขาเปิดตัว
ใช่
โอ้โห เวอร์ชั่นใหม่ของ เอ ไอ
อืม
ทั้ง Open เอ ไอ ทั้งเจ้าของ เอ่อ Google Microsoft อะไรก็ตามแต่คราวนี้ครับ
ครับ
โอ้โหเหมือนมีแบบผู้เล่นหน้าใหม่เข้ามา
อ่า
เออ
ใช่
สั่นสะเทือนวงการนะครับ
<laughs>
ก็คือเป็นเทคจากจีนนั่นเอง
ของจีนใช่
ชื่อว่า เอ่อ Deep
DeepSeek
DeepSeek อ่า นะครับ ก็เขาเรียกว่า เอ่อ ก็สร้างความแพนิคได้ในวันสองวันที่ผ่านมาเหมือนกัน
ถูกต้อง
นะครับอ่า
นะฮะซึ่งก็พอดีพอดีว่าตลาดหุ้นบ้านเราเนี่ย
อืม
มีพี่เดลของเราอยู่
อืมใช่
พี่เดลก็ไป ทำเกี่ยวข้องกับธุรกิจในเรื่องของพวก Data Center ซะเยอะด้วย
ใช่ เออ
มัน
ก็เลย Impact มาด้วย เออ
<laughs> พอพี่เดลเนี่ยลงบาทหนึ่งก็เซ็ตหนึ่งจุดละ
ครับ อืม
นะเพราะฉะนั้นเจอเดลต้าลงไปเนี่ยสองวันลงไปสิบกว่าบาท
โอ้โห
ไม่รอดครับบ้านเรา
เออแล้วก็เข้าใจว่าเดลต้าลง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมัน Impact ต่อ Set Index นี้
<laughs> เยอะมากถูกต้อง
เยอะด้วยเออ นะครับ มันก็เลย เป็นเขาเรียกว่า เอ่อ สถานการณ์ที่มากดดันทำให้ตลาดหุ้นบ้านเราก็ เอ่อ เขาเรียกว่าก็ไม่ได้ perform
ถูกต้องแต่ว่าถ้าเราไปดู
อืม
overall จริงเนี่ยถ้าไปดูแบบพวกราย
อืม
sector จริงๆก็บอกเราไม่ได้ลงเยอะนะ
ครับ อืมอืม
ถ้ายกเว้นเนี่ยตัวอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยตัวโดยโดยเฉพาะเดลต้านะฮะ
ครับ อืม
ที่เป็นตัวกดนอกนั้นเนี่ยอย่างเช่นค้าปลีกแบงก์เนี่ยนะที่เราคุยกันมา
อืมโอ้โห แบงค์นี่ perform ดีมาก
โอดขึ้นตลอดนะอืมก็ถือว่าถ้าถ้าเรา
ใช่ นะครับ
อ่าไม่ไม่ได้ไปมีหุ้นเกี่ยวข้องกับอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยคิดว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยโอเคก็อาจจะไม่ได้กระทบมากนักอืม
อืม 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 ใช่นะครับ ก็อย่างที่พี่การ์ดบอกเลยโอ้โหถ้าติดตามรายการของเรา อี พี ที่ผ่านๆมาเนี่ยตั้งแต่เปิดปีใหม่เนี่ยโอ้โหเราเขาเรียกโฟกัสที่กลุ่ม banking sector เนี่ยนะโอ้โหมีแต่เขาเรียก
กลุ่มแบงก์ใช่
story ในเชิง positive ออกมา
ใช่
เออรวมเออจริงๆมันก็เอ่อรวมถึงในในช่วงนี้ด้วยที่เขาจะมีเอ่อประกาศผลประกอบการไปแล้วก็ส่วนใหญ่ก็ออกมาดีเนาะแล้วก็มีเอ่อบางธนาคารเนี่ยประกาศเขาเรียก
อ่าใช่ครับ
Treasury Stock หรือการซื้อหุ้นคืน
อ่าซื้อหุ้นคืน
อ่า ที ที บี โอ้โหกลายเป็นเขาเรียกว่าก็ผลเป็นผลประโยชน์ต่อผู้ถือหุ้นแหละ
ถูกต้อง
อ่านะครับอ่าเป็นข่าวดีที่เข้ามากันเรื่อยๆ
ครับ
นะครับทีนี้สัปดาห์ที่เอ่อจะถึงนี้นะครับอันนี้มันจะมีเรื่องราวหรือมีเอ่อ story อะไรที่มากระทบตลาดบ้างไหมครับพี่ครับอืม
ครับผมก็ต้องบอกว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยเราก็คงจะไปโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องของตัวการประกาศงบ
อืม
ในส่วนของพวก Real Sector ละ
ครับ
นะหลังจากกลุ่มการเงินนะแบงก์ออกมากัน
อืม
ครบแล้ว
ครับ
นะครับมีไฟแนนซ์ออกมาบางตัวแล้วนะฮะแล้วก็ต่อไปเนี่ยแหละฮะก็เราเห็นตัว
อืม
เอส ซี จี พี ปูนใหญ่อ่าประกาศเริ่มเริ่มเริ่มทยอยประกาศแล้ว
ครับ อืม อืม
นะก็สัปดาห์หน้าก็คงจะเห็นภาพตรงเนี้ยมากขึ้นโดยเฉพาะ
อืม
ไอ ซี ที
ครับ
อ่า InTouch Advance พวกเนี้ยอ่าน่าจะมานะแล้วก็จะมีในส่วนของพวกอ่า
อืม
Commerce
อืม
นะก็ก็น่าจะมีมาหลายบริษัทอยู่นะครับ
อ่านะครับก็ช่วงนี้เป็นช่วงประกาศผลประกอบการละจริงๆก็
ใช่ถูกต้อง
ทั้งในฝั่งของอเมริกาเองก็ตามอ่าเขาก็ทยอยประกาศผลประกอบการออกมาแล้วก็สิ่งที่นักลงทุนก็เฝ้าติดตามเขาเรียกเป็นเหมือนเอ่อ
อืม
earning call นะเมื่อประกาศมาเสร็จแล้วเนี่ยแล้วก็มาเอ่อสรุปผลแล้วก็มาให้ภาพ
ใช่ครับ
outlook ด้วยอ่าจะเป็นยังไงต่อไปแล้วก็
อ่า
relate มาที่หุ้นไทยเราก็ด้วยเหมือนกัน
ถูกต้อง
อ่าพอประกาศผลประกอบการเสร็จก็อาจจะมีเขาเรียก opportunity day เนาะ
อ่าใช่ใช่ใช่
มี analyst meeting เออพวกนี้เป็นสิ่งที่นักลงทุนก็เฝ้ารอแหละว่าอ่าจะมีพัฒนาการยังไงอะไรยังไงต่อไป
อ่าต้องติดตามข้อมูลแหละนะ ใช่เพราะว่า ส่วนใหญ่พอต้นปีเนี่ยนะทางผู้บริหารเนี่ยก็จะมาให้
อืม
guideline เกี่ยวกับ
ใช่
เป้าหมายปีนี้มองยังไง
เออ ครับ
โตเท่าไหร่สินค้าอะไรธุรกิจอะไรพวกเนี้ยนะต้องบอกว่ามันก็เป็น
อืม เออ
guideline ที่สำคัญมากๆนะสำหรับการลงทุนนั้นนะ
ถูกต้องนะครับก็ยังไงก็ติดตามบทวิเคราะห์ต่างๆหรือข้อมูลข่าวสารของหลักทรัพย์กรุงศรีได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ครับ
Subscribe ให้กับรายการของเราแล้วก็ท่านใดที่ยังไม่มีบัญชีกับหลักทรัพย์กรุงศรีเนี่ยโอ้โหต้องรีบมาเปิดบัญชีละ
ครับ ต้องรีบเลยนะ
เออเนี่ยครับคลิกลิงก์ในแคปชั่นด้านล่างหรือสแกน คิว อาร์ Code ตามหน้าจอแล้วก็ process ในการเปิดบัญชีง่ายสะดวกรวดเร็วมากๆนะครับอ่ะทีนี้มาถึงเนื้อหาสาระของเราในสัปดาห์นี้นะครับแน่นอนเราก็ยัง
ครับ
educate การใช้งานตัวแอปพลิเคชันหลักของเรานะครับตัวกรุงศรี
ครับ
Stock Expert นั่นเองนะครับก็อันนี้โชว์หน้าจอขึ้นมาเลยสีแดง
ฮะ วันนี้แดงอ่อนๆครับต้อนรับต้อนรับตรุษจีน
แดงอ่อนๆเออ อ่าวันนี้วันตรุษจีนนะครับ
<laughs>
ก็โอ้โหลืมอวยพรนะผู้ชมแล้วให้พี่กัตอวยพรก่อนแล้วกัน
อ่าครับผมก็
อ่าปีใหม่จีนอืม
วันตรุษจีนนะครับของอ่าพี่น้องชาวเชื้อสายจีนแหละนะอ่าก็ขอให้เฮงๆรวยๆนะซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้กันทุกท่านนะฮะสุขภาพแข็งแรงกันครับ
อืม อ่าคนไทยเชื้อสายจีน ครับ ก็ของผมก็เช่นเดียวกันนะครับก็ขอให้ทุกท่านร่ำรวยความสุขร่ำรวยเงินทองนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยสุขภาพแข็งแรงแล้วก็มีความสุขในการลงทุนทุกๆท่านเลยนะครับอ่ะโอเคกลับมาที่แอปพลิเคชันหลักของเรานะครับอ่าตัวนี้ก็คุ้นหน้าคุ้นตากันดีอ่ากรุงศรี Stock Expert นะครับดาวน์โหลดได้ทั้งในเอ่อ App Store นะครับแล้วก็ Google Play Store นะครับเราก็ใช้ username password เดียวกันกับที่ล็อกอินเอ่อระบบเทรดต่างๆของหลักทรัพย์กรุงศรีเนี่ยเข้าไปใช้งานกันได้เลย
ครับผม
นะครับอ่ะทีนี้ครับพี่กัต
ครับ
วันนี้เนี่ยแน่นอนเรามีสูตรสแกนมาฝากกันอีกเช่นเคยแล้วก็โอ้โหเป็นธีมที่เขาเรียกว่าอยู่ในเอ่อกระแส
ครับ กระแสช่วงนี้
ณตอนนี้เลยอ่าเป็นธีมอะไรครับพี่กัต
อืม อ่าก็แน่นอนทีนี้ทางโอ๊ตก็เกริ่นเกินไปแล้วนะว่าทางอ่าฐานไทยนะมีการซื้อหุ้นคืน
อืม ครับ อืม ใช่
นะฮะทีเนี้ยเราก็ฟังก์ชันอ่าวันเนี้ยเราก็จะมาหาตัวฟังก์ชันนะในแอปของเราเนี่ย
เออ อืม อืม
เพื่อสแกนหาหุ้นที่มีโอกาสหรือมีแนวโน้ม
อืม เออ ครับ
นะที่จะซื้อหุ้นคืนเหมือนกัน
ใช่
อ่า
เออเน้นย้ำนะครับใช้คำว่ามีโอกาสหรือมีแนวโน้มนะไม่ใช่แบบโอ้เขาต้องเอ่อประกาศมาแน่ๆหรืออะไรพวกอย่างนั้นคือมันมันเข้าเงื่อนไขหลายๆอย่างและการที่มีโอกาสในการที่จะเกิด
โอกาส ใช่ ใช่ ครับ อ่า
Treasury Stock ตัวนี้ขึ้นมานะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเราจะใช้สูตรอะไรบ้างในวันนี้นะครับอันนี้ก็เช่นเดิมนะครับจากหน้าจอเนี่ยให้เอานิ้วแตะไปที่ขีดสามขีดมุมบนซ้ายนะครับจากนั้นก็เลือกลงมาด้านล่างนะครับให้เข้ามาในเมนูที่ชื่อว่า
ใช่ใช่ครับ ครับผม
Radar Builder อ่าเราก็กดเข้ามานะครับจากนั้นก็เอ่อแตะไปที่อ่า
Radar Builder ครับผม
Add a new radar เอ่อเลือกขึ้นมาอ่านี่ตามลูกศรที่ชี้อยู่นี้ได้เลยนะครับทีนี้เอ่อ criteria ที่เราจะเลือกในวันนี้ครับพี่กัตเออแน่นอนหนึ่งเลยเนี่ยตัวที่จะทำ
ครับ
Treasury Stock หรือซื้อหุ้นคืนเนี่ยบริษัทเนี่ยเขาต้องประเมินแล้วว่ามัน
อืม
under value
อ่าหนึ่งเลยต้อง under value
เออ เออ
คือเขามองว่าตัวราคาหุ้นเขาเนี่ยไม่สะท้อนนะกับเรื่องของผลประกอบการหรือฐานะการเงินของเขาเนี่ย
ครับ อืม อืม อ่า
อ่านะครับ
ใช่เหมือนมูลค่าในตลาดตอนนี้มันต่ำมากเกินไป
มันต่ำไหมอ่าในมุมมองของผู้บริหารนะ
เอ อเพราะฉะนั้น ใช่เออเพราะฉะนั้นบริษัทที่เขาเรียกว่ามีกำไรสะสมมีกระแสเงินสดคงเหลือเนี่ยก็เยอะๆก็อาจจะมา
อ่า เยอะๆอ่า
พิจารณาในการมาซื้อหุ้นคืนก็ได้
ถูกต้องเลยครับ
เออมันก็ทำให้ valuation ของเอ่อบริษัทเนี่ยมันเพิ่มขึ้น
ใช่
อ่ะนะครับเพราะฉะนั้นสูตรแรกเลยครับพี่กัตอ่ะให้เราเลือกมาที่ sub menu ที่ชื่อว่า stat อ่าด้านขวาตัวนี้
stat นะด้านบนนี้นะฮะ
นะครับ
อ่า
หนึ่งเลยเนี่ยเอ่อค่อนข้าง เอ่อ under value เนี่ย
ครับ
เราก็อาจจะมาดูที่ตัวเอ่อ price to book value ก่อน
อ่า เนี่ย เป็นตัวนี้ก่อนนะ price per book ก่อน
อ่าตัวนี้เราก็แตะ เข้าไป นะครับ เพราะนั้นอันนี้ตามเงื่อนไขเลย price to book value ต่ำกว่าหนึ่ง
อ่า
อ่านั่นก็คือราคานะปัจจุบันเนี่ยมันต่ำกว่า
ก็แสดงว่า อืม
book value อีก
ต่ำกว่า book value ของเขา
เออเนี่ยครับเราก็กดเลือกนะครับ แล้วก็ใส่พารามิเตอร์เออใส่เลขหนึ่งนี่เข้าไปได้เลย
เลขหนึ่งเข้าไปนี่
นะครับเสร็จแล้วก็กดเข้าไป
ฮะ ตึ๊บ
อ่านะครับเนี่ยครับ ตัวโปรแกรมมันก็จะกรองมาแล้ว ไม่น่าเชื่อครับพี่กัต
ครับ โอ้โหห้าร้อยกว่าตัวนะเยอะมาก
หุ้นแปดร้อย กว่าตัว เก้าร้อย ตัวนี่คือเกินครึ่งอ่ะ
<laughs> เกือบ เกินครึ่งตลาด
เอออาจจะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแบบโอ้โห
<laughs> อ่า
ต่ำกว่า book ราคานะตอนนี้
ครับผม
เออเนี่ยส่วนใหญ่เราก็จะเห็นติดพวกเอ่อแบงค์เข้ามา
กลุ่มแบงค์ใช่
นะครับอ่ะเงื่อนไขที่สองครับพี่กัตเราใช้เป็น พี อี ไหมครับพี่
อ่ะ พี ก็ได้
อ่าเนี่ยพี
นะครับ ก็
อี ratio กดเข้าไป
เหมือนกับว่า อ่ะโอเค book ต่ำอย่างเดียวไม่ได้นะแต่ถ้า
อืม ใช่
book ต่ำอย่างเดียวแต่ว่าโอ้โหพี
อืม
อี คุณสูงมากๆ มันก็ไม่ไหวเหมือนกัน
อืม ใช่
นะฮะ เพราะนั้นเราก็ต้องควรใช้ พี ที่อยู่ในเกณฑ์ที่ต่ำๆเช่นกัน
อืม ครับ
นะฮะ
เอาสักสิบห้าเท่าไหมครับ
สิบห้าก็แล้วกันกลาง
เออ นะครับก็เราก็ใส่เลขสิบห้าเข้าไปแต่นี่ดูเครื่องหมายดีๆด้วยเนาะเลือกต้องเลือกเป็นน้อยกว่าสิบห้าเออก็
ๆอ่านี่นะฮะ
พี อี น้อยกว่าสิบห้าด้วยนะครับนอกจาก book value ที่ต่ำกว่าหนึ่งแล้ว
ครับ
กรองออกไปเกินครึ่งเหมือนกันก็เหลือสองร้อยเก้าตัว
อ่า เหลือสองร้อยละ อืม
อ่านะครับเอ่ออีก criteria หนึ่งเราใช้เป็นเชิงของ
ครับ
ratio
ใช่
เป็น current ratio
อ่าเดี๋ยวเราไปจะเป็นเซ็ตร้อยก่อนไหมอ่าจะได้จะได้อยู่หน้านี้ทีเดียว
อ่าไหมครับ อืม อ้าวไปเซตร้อยก่อนก็ได้ อ่ะนะครับเราเลือกไปที่เซตตัวนี้เอออันนี้เรามองว่าเขาเรียกว่าต้องเป็นหุ้น
อ่าโอเค
Big Cap ระดับหนึ่งเหมือนกันเนาะที่จะเอ่อมีทำ
อ่าใช่ ที่มีโอกาส
อ่ามีโอกาสจะมาซื้อหุ้นคืนเพราะฉะนั้นเนี่ยขอเลือกเป็นเซตร้อยก่อน
ครับ เซ็ตร้อย อ่าหรือ
อ่า
หรือถ้านักลงทุนบอกว่าไม่เอาฉันอยากดูหมดเลย ก็ไม่ต้องเลือกฟังก์ชันนี้นะครับ
อืม ใช่ใช่อ่าอันนี้เราอาจจะโฟกัสให้มากขึ้นก็คือเลือกเป็นเซตร้อยมาเป็นตัวอย่างให้ดูก่อน
ครับ ถูกต้อง
นะครับอ่ะเราก็กดเข้าไปได้เลย
อ่า โอเค เหลือยี่สิบสี่แล้ว
โอ้โห
โอ้โห หายไปเยอะเลย
เออแต่ชุดนี้ก็
อ่า เห็นไหม ที ทีบี อะไรพวกนี้ยังติดอยู่นะอ่า
เออ เนี่ยแหละครับ เอ่อยี่สิบสี่ตัวเนี่ยอันนี้ก็เป็นตัวที่เอ่อค่อนข้าง under value นะครับทั้งเอ่อ
ครับ
พี อี แล้วก็ price to book
Price per book ใช่
อ่านะครับอ่ะนอกจากนั้นครับพี่กัต
ครับผม
อีกสูตรหนึ่งเนี่ยอย่างที่เมื่อกี้บอกเลยตัว
อืม
current ratio เนี่ยมัน
อืม มันมีความสำคัญ
มีความสำคัญยังไงเออ
คือก็ง่ายๆเลยนะ ก็ถ้าบริษัทคุณคุณบอกว่าหุ้นคุณถูก อ่า ผู้บริหารในในมุมมองผู้บริหาร
อืมครับ
คุณบอกหุ้นฉันเนี่ยถูกถูกถูกกว่า book value ฉันอีก
อืม
แต่ถ้าคุณบริษัทคุณไม่มีเงินไม่มีสภาพคล่อง
ครับ ครับ
คุณก็ไม่สามารถที่จะเอาเงินก้อนนั้นเนี่ยมาทำการซื้อหุ้นคืน
อืม
เพราะนั้นแน่นอนครับ ฟังก์ชันที่สำคัญมากๆของการสแกนในวันนี้เนี่ยก็คือบริษัทนี้ต้องมีเงินสด
อืม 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 ใช่เหมือน standby พร้อมมาแล้วมีสภาพคล่องที่มัน
เยอะๆถูกต้องครับ
คือไม่เดือดร้อนอะไรจริงๆนะตอน่นี้
ใช ถูกต้อง
เออนะครับเพราะฉะนั้นก็ตัว current ratio นะครับ
อ่าเราไปที่ current ratio นะครับไปไปที่นี่นะฮะ
อ่าเนี่ยครับ เอ่ออ่าโทษทีนะครับเดี๋ยวขอเลือกเป็น business growth ตัวนี้
business growth นะฮะอ่าอยู่นี่นะ
อ่าเนี่ยครับแล้วก็ current ratio เนี่ยให้เลื่อนมาทางด้านขวาสุดนี่อ่า
นี่นะฮะ
current ratio แต่ตัวนี้คือล็อกไว้ให้เลยต้องมากกว่าสองซึ่งแบบเยอะมาก
ล็อกเอาไว้ มากกว่าสองโอ้โหสองนี่เยอะจริง
เออแค่เกินหนึ่งนี่ก็แบบโอ้โหสุดๆแล้วเพราะคือเอ่อ
<laughs>
ratio หรือสูตรในการคำนวณมันมาจากเอ่อสินทรัพย์หมุนเวียนแล้วก็หารด้วยหนี้สินหมุนเวียน
อ่าหารหนี้สินหมุนเวียนถูกต้องครับ
เออนั่นหมายถึงเอ่อสินทรัพย์ที่แปลงเป็นเงินสดได้ทันทีเนี่ยโอ้โหมันมากกว่าหนี้สินกับสองเท่านะ
สองเท่านะฮะเยอะมาก
เยอะนะ
เยอะมากฮะ
เออแสดงว่าอันนี้มีสภาพคล่องจริงนั่นมันก็สะท้อนว่ามีโอกาสที่
มีโอกาส
เอาเงินสดหรือสภาพคล่องนั้นมาซื้อหุ้นคืน
ใช่ครับ
นั่นเองนะครับอ่ะลองเลือกดูนะครับจากยี่สิบสี่ตัวจะเหลือกี่ตัวถ้าเพิ่ม current ratio เข้ามานะครับโอ้โหเน้นๆเลยครับ
หกตัว
เออหกตัวสผเอ่อสุภาลัย เอ พี อาร์ ซี แอล ซี Q House อันนี้อ่า property อาจจะเยอะนิดนึง
อ่า ต้องบอกว่าหนึ่งในนั้นมีประกาศไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ
ใช่อ่า
เอพี นะฮะ
อ่า เอ พี มีมีโปรแกรมตัวนี้มาแล้วมีโครงการตัวนี้มาแล้ว
ประกาศไปเรียบร้อยแล้วนะฮะอ่านะฮะ
นะครับสุภาลัยก็เคยทำ
เคยทำถูกต้อง
อ่านะครับอ่ะเพราะนั้นก็ลองไปทำการบ้านต่อก็ได้เออ
ทำกันบ้าน คือต้องเรียนอย่างเงี้ยจริงๆเนี่ย ตัวฟังก์ชันของการของการที่จะหาหุ้นที่เกี่ยวกับการซื้อคืนมันมีเงื่อนไขที่
อืม อืม
มากกว่านี้และแล้วก็ละเอียดกว่านี้เยอะมากนะเพียงแต่ว่าในฟังก์ชันที่เราพอจะ
มากกว่านี้ ใช่นะครับ อืม
assume ได้เนาะเรื่องของเงินสดเยอะเรื่องของ
อืม
พี อี เรื่องของ Price per book เนี่ย
ครับ อืม
นะครับในส่วนของฟังก์ชันเราเนี่ยก็มีให้
อืม
นะแต่ว่ามันก็ตามเงื่อนไขที่เราเซตเอาไว้
ใช่
นะฮะเพราะนั้นเราก็มองว่าอ่ะกลุ่มพวกนี้มันก็มี
อืม
โอกาสมีแนวโน้มที่พอจะเป็นไปได้เช่นกัน
ใช่
นะครับ
ถูกต้องนะครับก็อย่างที่พี่การ์ดบอกเลยว่าจริงๆมันมีอาจจะมีเงื่อนไขเอ่ออะไรที่มันมากกว่านี้
โอ้มันมันยิบย่อยเยอะนะอืม
เออหรือจริงๆก็เนี่ยติดตามจากในบทวิเคราะห์หรือคำแนะนำของเอ่อ research ของหลักทรัพย์กรุงศรีของเราก็ได้มันก็จะมีโอ้โห
ใช่
criteria อะไรที่มันเพิ่มขึ้นแต่
อืม
เอ่อณในโปรแกรมหรือในแอปพลิเคชันเนี้ย
อืม
มันก็ได้ระดับหนึ่ง
ระดับหนึ่ง
ซึ่งเราก็มองว่าเออมันก็เข้าข่ายที่มีโอกาสเหมือนกัน
ถูกต้อง
เอออันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราอาจจะไปทำการบ้านเพิ่มเติมได้ต่อนะครับอ่ะยังไงก็เอ่ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็เนื้อหาในวันนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ
ใช่ ครับผม
อ่ะยังไงสัปดาห์หน้ามาพบกันใหม่สัปดาห์นี้ก็เช่นเดิมนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุขในการลงทุนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ใช้เครื่องมือการใช้แพลตฟอร์มทางด้านออนไลน์นะครับนั่นก็คือกรุงศรี
ครับ
Stock Expert นั่นเอง